นี่ครับเป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีเศษฝุ่นจำนวนมากลอยขึ้นบนท้องฟ้าครับเป็นปฏิบัติการกวาดล้างเมืองสแกมเมอร์และระเบิดทำลายอาคารนะครับในพื้นที่โครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโก๊กโก่อยู่ที่อำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับอาคารที่ถูกระเบิดวันนี้ครับเป็นอาคาร13ชั้นนะครับติดแม่น้ำเมย เสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นครับมองเห็นจากฝั่งไทยชัดเจนนะครับการระเบิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกในเมืองชเวโก๊กโก่ครับหลังทำลายอาคารสำนักงานใน KK Park มาแล้วหลายครั้งส่วนการส่งกลับชาวต่างชาติที่หลบหนีการปราบปรามสแกมเมอร์ที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดครับมีชาวจีนอีก300คนนะครับขึ้นเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำกลับประเทศเป็นวันที่3ครับมีรายงานนะครับว่าชาวจีนกลุ่มนี้ครับเป็นคนที่หลบหนีออกมาจากเขตเศรษฐกิจพิเศษ KK Park หรือบ้านเอ็งจีเมียงในเมืองเมียวดีครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ของขบวนการสแกมเมอร์ ขณะที่สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNU ครับออกแถลงการเกี่ยวกับการกวาดล้างเมืองซูนดาปาร์คบ้านมิลปานว่าสามารถจับกุมและช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ได้จำนวนมากครับ ขณะที่สถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดนะครับดำเนินไปต่อเนื่อง สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านแม่กุหลวงตำบลแม่กุครับหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านกลัวอันตรายนะครับช่วง 2-3 วันมานี้มีทั้งกระสุนสะเก็ดระเบิดข้ามแดนมาตกฝั่งไทยครับทำให้บ้านเสียหาย9หลังมีคนบาดเจ็บ1คนครับ
น่าจะมีสองหลังสามหลังนะครับที่ลูกกระสุนกับลูกระเบิดอย่างที่มันสะเด็นมานะครับส่วนมากจะเป็นลูกกระสุนนะ
ครับ ครับ
มันเจอลูกกระสุนเยอะที่มานี่นะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อันตรายมาก
ก็อันตรายอยู่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกค่ะว่ากองทัพมีมาตรการดูแลป้องกันชายแดนมาโดยตลอดและเตรียมพร้อมกรณียิงกระสุนตกมาที่ฝั่งไทยจะยิงเตือนและถ้ารุกล้ำเข้ามาก็พร้อมตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังซึ่งถึงตอนนี้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเมียนมายังไม่น่าห่วงมีเพียงกระสุนข้ามฝั่งมาในฝั่งไทยโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายใดยิงเข้ามาและขณะนี้ยังไม่มีการรุกล้ำด้วยกำลังค่ะ
เมื่อไรก็ตามที่เขามีท่าทีที่ว่า ยิงหลุดเข้ามาเราก็จะยิงเตือนกลับไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับทั้งไม่ว่าทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยถ้ามีการลุกล้ำเนี่ยเราก็พร้อมตอบโต้ทันทีนะครับเคยเรียนย้ำกับสื่อแล้วนะครับว่า กองกำลังเนี่ยเขามีกฎการใช้กำลังอยู่นะครับว่า ตอบ ทำอะไรนะครับเขาฝ่ายเพื่อนบ้านทำอะไรเราตอบโต้ได้อย่างไรเนี่ยมีระดับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ตอนนี้พื้นที่ตรงนั้นไม่ได้น่าเป็นห่วงที่จะกระทบกับประชาชนฝั่งไทยใช่ไหมคะ
ยังไม่น่าเป็นห่วงครับคือไม่มีการลุกล้ำด้วยกำลังนะครับเพียงแต่ว่าที่เกิดที่ผ่านมาที่ได้รับรายงานเนี่ยก็มีการยิงกระสุนแล้วมันหลุดเข้ามาในฝั่งเราเนี่ยนะครับเนื่องจากความที่ทีนี้เราก็ไม่ทราบฝ่ายว่าฝ่ายไหนยิงเข้ามาแต่เราก็ยิงเตือนกลับไปทั้งสองฝ่ายนะครับ
พลเอกณัฐพลยืนยันนะครับกองทัพพร้อมรับมือครับจังหวัดก็พร้อมจะอพยพถ้ามีสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมจะลงพื้นที่ไปเยี่ยมประชาชนตามแนวชายแดนที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ที่ตากด้วยครับ